Muaythai7สีวันนี้นะครับอ่ะสั้นๆครับฝากเรท คร่าวๆรวมไปถึงมวยรักมวยชอบนะครับชอบคู่แรกเนี่ยพยัคฆ์มังกรกับสมิงทองครับ สมิงทองคนที่เคยแพ้มาแล้วเพชรสมหมาย คนเคยแพ้มาตั้งต่อเลยวันนั้นผมดูว่าขวางกินแล้วนะแต่ว่ามาโดนหมัดเมาแล้วก็โดนศอกร่วงครับวันนี้เชื่อว่า ยังเชื่อว่าถ้าขวางได้ก็ดูกิน ระวังหมัดระวังศอกครับ อย่าให้เหมือนไฟที่แล้วก็ให้เป็นบทเรียนไปเที่ยวนี้ผมดูว่าในขวางอยู่กินครับชอบที่สมิงทองคนที่เคยแพ้มาครับคู่2ต่างศึกนะครับยอดศิลปะกับก้องสุรินทร์คู่นี้น่าจะสนุกนะครับพี่กับน้องขวากับซ้าย ขวากับซ้ายกล้าออกทั้งคู่แต่ผมยังชอบยอดศิลปะครับผมดูเก๋ากว่า จังหวะเก๋ากว่าดูว่า ลูก คือทำต่อทำก็จริงนะครับแต่ว่า ความเก๋าการยืดหยุ่นเกมเหลี่ยมสุดท้ายเนี่ยผมยังดูว่ายอดศิลปะน่าลุ้นถ้าจะแพ้แพ้ปลายครับแพ้เพราะว่าเรี่ยวแรงที่ไม่คุ้นชินกับการชกตอนกลางวัน แล้วค่อยแต่งตัวเอานะครับส่วนคู่รองคู่นี้นะโอ้โหน่าจะเดือดนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกเลย ซาเวียนี่แกมาเปิดเกมใส่แน่สำราญสิงห์ตั้งต่อ 11-8 ผมยังชอบสำราญสิงห์ครับมีศอก แล้วก็ในได้แหลมได้ใหญ่นะครับต้นโครงเคลงหน่อยโดนแล้วเสียวหน่อยมีวูบมีวาบหน่อยคู่นี้ออกสำราญสิงห์ปลายๆครับคู่เอกของรายการครับหยกกับรุ่งแสงตะวันครับโอ้ชอบบรรยากาศของหยกเลยครับ ทำน้อยเหมือนเห็นเยอะและประมาณนั้นนะครับแล้วก็ คู่นี้ภาคที่4นะครับน่าจะจำ กินกายกันได้เป็นอย่างดีหยกเคยแพ้มา2ครั้งแรกแล้วก็มาชนะครั้งสุดท้ายเที่ยวนี้ยังชอบหยกครับต้นอาจจะเป็นรองแข้งซ้ายของรุ่งแสงตะวันแต่ว่าพอเบียดไปแล้วแล้วก็บรรยากาศด้วยผมชอบที่หยกพรัญชัยครับชอบไปที่หยกพรัญชัยนะครับช่วงหลังดูสภาพร่างกายดีกว่าด้วยนะครับก็คู่นี้ออกไปที่หยกพรัญชัยครับ ประมาณนี้นะครับ4คู่ช่อง7สีนะครับฝากไว้ลุ้นไว้ฝากไว้เชียร์ด้วยถ้าอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรก็ @mu389 ครับ